เกมเรียงสีให้ถูกเรียงถูกรับรางวัลไปเลย สีละหนึ่งร้อยบาทครับเดี๋ยวเรามาสลับกันนะครับ เอาออกก่อน เอาเกมเรียงใหม่นะ เตรียมพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เริ่มหันเลยเรียงนะครับ สีละหนึ่งร้อยบาท โอ้ สีที่หนึ่งไม่ถูกนะครับ สีที่หนึ่งสีเหลือง
เฮ้ย
เฮ้ยสีแดง อันที่สองสีเหลือง
สีอะไรกันเนี่ย
อันที่สามสีเขียว อันที่สี่สีดำอันที่นี้สีน้ำเงิน ที่ห้า
โอ้ยไม่ได้สักบาท
แดงเหลืองเขียวดำน้ำเงินนะครับผิดหมดเลย
ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้สักบาท
ไม่มีรางวัลปลอบใจเหรอ
ไม่มี
เกมทายสีลูกโป่งทายผิดเปียกพี่โบสีอะไรคะ
สีชมพู สีชมพู
สีชมพู เปียกเปียก
โอ้สีอะไร
อีกหนึ่งลูกอันนี้สีฟ้าจ้านี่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 พี่โบสีอะไร
ไหน ส้ม
สี
ส้ม ส้ม
สีแดง เกมเป่ายิงฉุบแต่งหน้าคนไหนสีหมดก่อนคนนั้นชนะส่วนคนแพ้โดนแป้
ชู แป้ง
งมาอย่างยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบอุ้ย พอ
อ่า
อย่างยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ
ฮ่า โดนรอบนี้โดน
โอ๊ยโอ๊ย
อ่า
ตั้งใจมาเอาคืนใช่ไหมยาวกระเป๋ายิงฉุบฉุบไป
เออ เราไปกระเป๋ายิงชุบ
กระเป๋ายิงฉุบ ฉุบฉุบ
เฮ้ยได้
ยิงเอากระเป๋ายิงชุบ
อืมได้ อ่ะ
อย่ายิงเอากระเป๋ายิงชุบว้าย
เออ เราชนะ โหลดแป้งนะครับมาเลย
เกมล้วงลูกบอลรุ้นรางวัลคนชนะได้ห้าร้อยบาทคนแพ้โดนแป้งมาอย่ายิงเอากระเป๋ายิงชุบเอา
ห้าร้อยบาท ชมพูนะครับ
อุ้ย
ชมพู โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ตู้สองเท่า อย่าผิดนะอ่าถ้าผิดระยาวเลยนะเนี่ย
โอ้ยชมพู อ่าโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ เอ้า
ห้าแล้วครับ หก
อ่า จะล้มแชมป์กับฉันเหรอ
เร็ว
โอ้ยถึง
ผู้ ผู้
ครบยังโอ้ยครบยัง
ผู้ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้ยลูกเดียว อ่า โอ้ย
อ่า
โอ้ย
เออ
เย้เก้า สิบเย้ ชนะแล้วจ้าหนึ่งสองปึ้ง
เกมทายสีให้ถูกทายผิดโดนน้ำนะครับ สีอะไร
สีแดงสีแดง
ฟู
จริงเหรอ โอเค
สีอะไรครับ
สีเหลืองเหลือง
สี
โอ้ยเปียกจนได้ สีม่วง
สีฟ้าสีแดง
เพราะแบบดาว